ก็สู่ช่วงทันข่าวชาวใต้นะครับเรื่องมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ8รอบ26มิถุนายน2566ครับ
ค่ะ
โดยเมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ห้องเมืองคนดีศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมอบหมายให้นายมนตราพรหมสิ้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่รวมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ8รอบ 26 มิถุนายน 2566 พร้อมกับส่วนกลางซึ่งจัดขึ้นที่วัดเคียนเขตพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีรวมถึงจังหวัดต่างๆทั่วประเทศที่เชื่อมโยงสัญญาณภาพผ่านระบบออนไลน์ตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขครับ
ค่ะโดยเรื่องนี้นะคะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นองค์ที่20แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะผู้ทรงเป็นที่ตั้งแห่งความเคารพของพุทธศาสนิกชนทรงเจริญพระชนมายุ8รอบกระทรวงมหาดไทยค่ะก็เลยรวมกับภาคส่วนต่างๆทางหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาสังคมจัดพิธีดังกล่าวขึ้นเพื่อที่จะถวายเป็นพระกุศลที่ยังส่งเสริมให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่และก็พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันและการสืบสานพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ
ก็
และก็
ครับ
ค่ะ
ทีกายุโกโหตุสังฆราชานะครับข้อสมเด็จพระสังฆราชทรงพระชนมายุยิ่งยืนนานนะครับควรมีควรแล้วแต่จะโปรดครับ
ค่ะ